คนที่มีอาการแน่นหน้าอกขณะอยู่ที่บ้าน หลังจากฉีดสีสวนหัวใจแล้ว หลอดเลือดหัวใจตีบแล้ว หรือคุณหมอทำบอลลูนถังขยายเส้นเลือดหัวใจไปแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำหลังจากมีอาการเหนื่อยแน่นหน้าอก คือให้หยุดทำกิจกรรมนั้นๆ คนที่กำลังออกแรงหรือออกกำลังกายให้หยุดพักกิจกรรมนั้นทันที ให้นั่งพักอยู่เฉยๆ และอมยาใต้ลิ้น ขยายหลอดเลือดชนิดที่ต้องอมใต้ลิ้น การที่อมยาใต้ลิ้นนะคะ ห้ามกลืน ห้ามเคี้ยวค่ะ ให้อมไว้สักพักหนึ่งห่างกันแต่ละเม็ดเนี่ยห่างกัน 5 นาทีค่ะ หากอมเม็ดที่ 1 5 นาทีแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น ให้ตามด้วยเม็ดที่ 2 ค่ะ อมเม็ดที่ 2 เรียบร้อยแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น ไม่ต้องรอจนถึงเม็ดที่ 3 นะคะ ให้ไปโรงพยาบาลใกล้บ้านที่สุดค่ะ แล้วก็บอกประวัติกับคุณหมอว่ามีอาการแน่นหน้าอกอมยาใต้ลิ้นมาแล้ว 2 เม็ดนะคะ ใครที่เคยมีอาการแน่นหน้าอกแล้วเคยอมยาใต้ลิ้นมาแล้วบ้างไหนลองพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างนี้มาหน่อยนะคะ